สวัสดีค่ะแม่เหน่งช่องpoommanee baandin บ้านดินต้นทุนต่ำบ้านดินงบน้อยค่ะ วันนี้มาอัปเดตกันหน่อยนะคะบ้านดินสระบุรีค่ะ ที่ต้นทุนต่ำเพราะอะไรคะเพราะว่า หนึ่ง ก็คือเป็นหลังขนาดเล็กนะคะเป็นหลังเล็กค่ะพื้นที่ใช้สอยยี่สิบตารางเมตรสองงบไม่เกิน สองแสนบาทคือจำกัดในงบงบที่มีนะคะสามวัสดุหลังคาค่ะวัสดุหลังคานี้สำคัญนะคะเพราะว่าก็จะเป็นค่าใช้จ่าย ในส่วนหนึ่งในการสร้างบ้านอันนี้เป็นหลังคาที่มุงด้วยใบจากค่ะมุงด้วยวัสดุธรรมชาตินะคะบ้านดินสร้างได้ หลายๆราคานะหลายๆรูปแบบด้วยค่ะเรามีงบเท่าไหร่เราก็สร้างตามความเหมาะสมตามความชอบค่ะ ก็คือเลือกได้นะคะอันนี้อาจจะ จำกัดด้วยขนาดอะไรแต่ถ้าบ้านครอบครัวเล็กๆก็สามารถอยู่ได้นะคะเลือกได้ค่ะงบเราบ้านเราค่ะค่ะมิสเตอร์แคมแมนจะแนะนำดูภายในบ้านรอบๆบ้านนะคะ
บ้านดินหลังนี้มุงจากนะครับ พาเข้าไปดูข้างในนะครับ นี่เป็นบ้านดินหลังเล็กนะยี่สิบตารางเมตร ด้านบนเนี่ยเป็นฝ้าเรียบธรรมดาเหมือนบ้านทั่วไปนะครับก็ จัดเป็นฝ้าเรียบเลยครับหลังนี้ ส่วนผนัง ผนังเนี่ยก็ จะเป็นสีครีมนะครับด้วยสีครีม ห้องน้ำด้านในครับ ห้องน้ำจะเป็นเกือบเกือบเป็นวงกลมนะฮะ ด้านด้านด้านนอกนะครับ เป็นหลังคามุงจากนะครับที่นี่ และจะนำเสนอต่อนะครับ
ค่ะชมไปแล้วก็วันนี้แม่เหน่งขอมาพูดเรื่อง ใบจากค่ะแม่เหน่งจะสรุปว่าใบจากนะคะเป็นวัสดุธรรมชาตินะคะเหมาะสมกับบ้านดินนะคะถ้ามุงวัสดุธรรมชาติก็เย็นสบาย ข้อดีของเขาก็คือราคาถูกค่ะเอ้ยข้อเสียมีนิดนึงอายุเขาก็อาจจะใช้งานได้สั้น กว่าวัสดุที่มีทั่วไปในท้องตลาดค่ะ แต่ก็เป็นทางเลือกนะคะ เวลาเรามุงซ้อนทับกันถี่ๆค่ะ หลายๆชั้น แล้วก็มุงแบบชิดกันค่ะ ให้แน่นนะคะ ก็มุงหลังคาบ้านที่อยู่อาศัยได้เหมาะนะคะ บางทีก็อยู่ได้เป็นสิบปีเลยนะคะ ถ้าเขาไม่มีอะไรไปเจาะให้เขาเป็นรูฮะ ก็ถ้าใครชื่นชมวัสดุธรรมชาติแม่เหน่งก็โอเคนะคะ สวยด้วยนะคะ มุงใบจากค่ะ ดูเป็นธรรมชาติค่ะ นี่แหละค่ะ เลือกเอาที่เหมาะสมกับเรานะคะ สร้างบ้านดิน สร้างได้ทุกแบบอย่างแม่เหน่งบอกไปแล้วค่ะ ค่ะ ยังไงก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกนะคะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้แม่เหน่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ